สวัสดีค่ะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาอัปเดตล้อมือสองนะคะ ต้นเดือนแล้วนะคะ มาเปลี่ยนล้อกันนะคะ นี่นะคะ มีทีเด็ดนะคะ วันนี้มีทีเด็ดนะคะ N5 นะคะ N5 นะ N5 นะคะทีเด็ดนะคะ มี E-Band 8.5 นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ 6,900 บาทค่ะ เริ่มต้นนะคะ ได้ล้อซิ่งแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ นี่มา เดี๋ยวเริ่มจาก N5 ก่อนดีกว่า ต้นคลิปเลยนะคะ อันนี้เป็นแม็ก N5 นะคะ SE นะคะ นี่ ตัวนี้พร้อมกับฝาครอบดุมแบบนี้เลยนะคะ ทั้ง4ล้อเลยนะคะ ล้อเงาเงาค่ะ ไม่มีขี้เกลือนะคะ มีตำหนิขอบนิดหน่อยนะคะ มีตำหนิขอบนิดหน่อยนะคะ มาพร้อมกับยาง 255 50 18 นะคะ ยางปี 20 นะคะ นี่ ดอกยางประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ ดอกหนาๆกันเลยนะคะ ยางปี 20 นะคะ ล้อ N5 นะคะ ออฟลิกนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะ 13,900 บาทนะคะ ได้ล้อ N5 นะคะ ยาง 255 50 18 ปี 20 นะคะ ใส่รถกระบะ 6 รูนะคะ 6 รูตัวเตี้ย หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 13,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูต่อไปเลย e-band นะคะ e-band 8.5 นะคะ ชุดนี้เป็นแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ราคาเบาๆเหมือนเดิม จัดให้ราคาเบาๆเหมือนเดิมนะคะ เป็นแม็กใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ แม็กใหม่นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นยาง 235 45 18 นะคะ ปี 18 นะคะ ดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถเก๋งได้นะคะ รถตู้ได้นะคะ แล้วก็รถกระบะใส่ไม่ล้นนะคะ กว้าง 8.5 4 ลูกเลยนะคะ เป็นแม็กใหม่แกะกล่องมาฟังราคาค่ะ ราคาชุดนี้นะคะ อยู่ที่ 13,900 บาทค่ะ ราคาเท่ามือสองนะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ชุดนี้นะคะ 13,900 บาทค่ะ ราคาเล้าๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่รถกระบะ 5 รูใส่ได้ รถเก๋งใส่ได้ รถตู้ใส่ได้นะคะ ชุดนี้นะคะ 13,900 บาทค่ะ นี่มาดูราคาถูกๆกันบ้าง เดี๋ยวให้ดูราคา 6,900 ชุดนี้นะคะ เป็นแม็ก TE 37 นะคะ กว้าง 9.5 10.5 เลยนะคะ มาพร้อมกับยางหน้าเป็น 235 45 18 ยางหลัง 265 40 18 นะ นี่ TE 37 นะคะ 6 รูนะคะ ชุดนี้ทั้งเซ็ตเลย 6,900 บาท จะพามาดูดอกยางค่ะ นี่ยางประมาณนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ 6,900 บาทเท่านั้นเองนะคะชุดนี้นะ มาดูเวลราคาถูกก็มีค่ะ เวลหลักพันนะคะคลิปนี้นะคะมีเวลหลักพันอันนี้เป็นเวล5รูนะคะใส่รถกระบะ5รู114นะคะดอกยางหนาๆแบบนี้เลยนะคะยางปี20นะคะยางหน้าเป็น2 3 5 4 40 18ยางหลังเป็น2 5 5 3 5 18นะคะดอกหนาๆแบบนี้เลยยางปี20นะคะเป็นแม็กเวลนะคะไม่มีขี้เกลือนะคะชุดนี้นะคะอยู่ที่หลักพัน 9,800 บาทค่ะใครหาเวล5รูนะคะ 9,800 บาทเท่านั้นเองนะคะชุดนี้นะ มาดูก้านยกนะคะเรามีก้านยกนะคะ ก้านยกสีเทากันนะคะใส่รถกระบะ5รูนะคะ นี่เลยมาดูดอกยางเลยค่ะชุดนี้ก็หลักพันนะคะหลักพันนะล้อหลักพันเยอะนะที่ร้านนะ ก้านยกสีเทากันนะคะชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ก้านยกสีเทากันมีเก็บสีมาใหม่นะคะสีนี้คือเก็บสีมาใหม่อยู่แล้วนะคะเก็บแค่สีมาใหม่เท่านั้นนะคะเป็นสีเทากันนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะยางหน้าเป็น2 3 5 5 5 18ยางหลังเป็น2 5 5 50 18นะคะราคาทั้งชุดแบบนี้เลย 9,500 บาทนะคะไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะแต่มีเก็บสีมานะคะเพราะว่ามันเป็นสีเดิมเป็นสีน้ำตาลนะคะเราอยากได้สีเทากันนะคะก็เลยทำสีเทากันมาขายนะคะชุดนี้นะคะอยู่ 9,500 บาทนะคะชุดนี้นะคะ มาดูต่อไปเวลต่อค่ะ รอบนี้เวลนะคะเวลล้วนๆเลย นี่อันนี้เป็นแม็กเวลนะคะ6รูนะคะใส่รถกระบะ6รูมาพร้อมกับยาง2 5 5 5 5 18นะคะ นี่ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยค่ะล้อเวลเงาเงาเลยนะคะชุดนี้นะคะเวลเงาเงาไม่มีขี้เกลือนะคะไม่มีรอยไร้รอยค่ะ ไม่มีขี้เกลือเลยไร้รอยเงาเงาวิบวิบแบบนี้เลยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะหมื่นต้นๆนะคะได้เวลไปใช้เลยนะคะ 11,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยหรือว่ารถตัวสูงรถเตี้ยทำแคระนะคะมาดูสายถ่างกันบ้าง อันนี้จัดยางสายถ่างให้นะคะ หน้าเป็น2 4 5 4 5 18หลังเป็น2 8 5 40 18นะคะชุดนี้นะคะเป็นแม็กเวลนะคะใส่รถกระบะ5รู114นะคะรถโหลดอยู่แล้วนะคะทรงนี้นะ นี่ล้อเงาเงาไม่มีขี้เกลือนะคะดอกยางหนาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ดอกยางหนาๆแบบนี้เลยนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 11,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ 11,900 บาทใส่รถกระบะ5รู114สายห่างนะยาง2 4 5 4 5หลังเป็น2 8 5 40นะคะยางปี20นะคะชุดนี้ 11,900 บาทล้อไหลลอยเลยเงาเงาเลยนะคะชุดนี้นะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ พาดูเรื่อยๆ รอเข้าใหม่อัพให้ดูเรื่อยๆนะคะ รอบนี้ไม่มีออฟโรดนะ ถ้าลูกค้าคนไหนรอออฟโรดนะคะ รอคลิปหน้าได้เลย คลิปหน้ามีออฟโรดมาให้แน่นอนนะคะ นี่ต่อไปเป็นอันนี้เป็น Mac RE 30นะคะ Mac RE 30นะคะ มาพร้อมกับยาง 255 50 18 ปี 20 นะคะ ดอกหนาๆเลยนะคะ นี่ยางดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ยางปี 20 นะคะ ใส่รถกระบะ6รูนะคะ รถกระบะ6รูตัวเตี้ยหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ยางปี 20 เลยนะคะ ชุดนี้ราคาเบาๆค่ะ 11,900 บาท ได้ยางปี 20 ไปใช้งานเลยนะคะ 11,900 บาทนะคะ หรือว่าใครหาแนว PE ราคาประหยัดนะคะ มีนะคะ ได้ PE 37 หยอดแดงแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เน้นแม็กสวยก่อนนะคะ แม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่แถมดุมคู่หน้า1คู่นะคะ นี่ เป็นยาง 255 50 18 นะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ดอกยางจะประมาณนี้เลยนะคะ พอใช้งานนะคะ ยาง 255 50 18 ปี 19 นะคะ ล้อสวยกิฟนะคะ ชุดนี้ล้อสวยกิฟเลยนะคะ ราคาเบาๆเท่านั้นเอง เบามากค่ะชุดนี้นะคะ 8,900 บาท 8,900 บาทนะคะ ล้อสวยขนาดนี้นะคะ แค่ล้อก็คุ้มแล้วนะ 8,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ สายยีราฟแคระนะคะ รถตัวเตี้ยใส่ได้นะคะ รถตัวสูงโหลดทำแคระใส่ได้นะคะ สายยีราฟแคระนะคะ 8,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ ชุดนี้นะคะ หรือใครมีรถตัวสูง รถตัวสูงเราก็มีนะคะ มีทุกแบบให้ลูกค้าเลย รถตัวสูงก็มีชุดนี้ยางปี 21 ราคาเบาๆนะคะ เป็นแม็ก PE 37 เป็นงาน Emotion R Emotion R ออฟจะลึกนะคะ ออฟจะลึกๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นงาน Emotion R นะคะ มาพร้อมกับยาง 265 60 18 นะคะ เป็นยางปี 21 เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวพาดูดอกยางค่ะ นี่นะคะ อันนี้ดอกยางคู่หน้านะคะ คู่หลังนี่ก็จะตกไหลหน่อยนะคะ แต่เป็นล้องาน Emotion R นะคะ ออฟลึกนะคะ ใครอยากได้ PE ออฟลึกต้องเล่นงานนี้เลยนะคะ นี่เป็นยางปี 21 นะ ยางปี 21 เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ราคาหลักพันค่ะ 8,900 บาท ฟังชัดๆเลยค่ะ 8,900 บาทนะคะ แม็ก PE ใส่รถกระบะตัวสูงยางปี 21 8,900 บาท ล้องาน Emotion R ด้วยนะคะ นี่รถตัวสูงอีกหนึ่งชุดค่ะ อันนี้เป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งนะคะเป็นสีเทากันนะคะ เป็นแม็กใหม่แกะกล่องพร้อมยางเปอร์เซ็นต์ จัดโปรให้อีกค่ะ จัดโปรให้อีกเลยค่ะ เป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งด้วยชุดนี้นะคะ เบาล้อเบาเลย ล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งนะคะ นี่เป็นงานหยอดแดงนะคะ เป็นสีเทากันนะคะ มาพร้อมกับยางเปอร์เซ็นต์นะคะ รัดยางเปอร์เซ็นต์นะคะ265 60 18นะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ดอกหนาๆเลย นี่ดอกหนาแบบนี้เลยนะคะ ล้อเบางานโฟร์ฟอร์มิ่งใครหานะคะ นี่ล้อเบางานโฟร์ฟอร์มิ่งฟังราคาค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาแม็กใหม่แกะกล่อง ถ่ายให้ดูก่อนนะคะ ใหม่แกะกล่องนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ใหม่แกะกล่องนะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 14,500 บาท ถูกกว่าล้อมือสองค่ะ 14,500 บาท ถูกกว่าล้อมือสองค่ะ ราคานี้นะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งนะคะ 14,500 บาทเท่านั้นเองค่ะนะคะ นี่ใครหาใส่รถนะคะ นี่ได้ล้อใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะ 14,500 บาทค่ะ จัดโปรให้นะคะ มาดูชุดต่อไปเลยค่ะ PE 37นะคะ หลักพันหลักพัน PE 37นะคะ ยาง 255 55 18นะคะ YW นะคะ ดอกยางหนาๆตึกๆแบบนี้เลยนะคะ หนามากนะคะ นี่ล้อสวยนะคะ ล้อกิฟเลย ยาง 255 55 18 รถกระบะตัวเตี้ยแบบไม่โหลดใส่ได้ ตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระใส่ได้นะคะ ราคาหลักพันค่ะ 9,500 บาท ล้อกิฟแบบนี้ ยางดอกหนาแบบนี้นะคะ 9,500 บาทค่ะ ต่อไปมาดู RE คลิปนี้นะคะ นี่ RE ราคาเบามาก RE มาพร้อมกับยาง 245 45 18 ยางหลัง 275 40 18 ปี 19 แม็ก RE 30 นะคะ เดี๋ยวฟังราคารอฟังราคาก่อนค่ะ เบามากนะคะ ใครหา RE นะคะ ราคานี้คุ้มมาก ดูดอกยางค่ะ อันนี้ยางคู่หลังนะคะ ส่วนอันนี้ยางคู่หน้านะคะ มีกินหน่อยนะคะ นี่ยางปี 19 นะคะ นี่นะคะ สภาพโดยรวมโอเคค่ะ ล้อไม่มีซ่อม ชุดนี้นะคะ Mac RE 30 ยาง 2427 ราคาอยู่ที่ 8,900 บาท 8,900 บาทค่ะ นะคะ คุ้มนะคะ RE 30 นะ ปกติเปิดหมื่นกว่า ชุดนี้ราคาเพียง 8,900 บาทนะคะ คลิปนี้นะใครหาใช้นะ RE นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะรถโหลดอยู่แล้วนะคะทรงนี้นะคะ มาดู CE 28ชุดนี้ค่ะ Max CE 28นะคะ นี่ก้านสวยๆนะคะ สีกิ๊บๆเดิมๆแบบนี้เลย ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ เป็นยางหน้า 245 45 18นะคะ ยางหลังเป็น 275 40 18นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ทรงนี้รถโหลดอยู่แล้วนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาท 11,900 บาทนะคะ แต่ RE ชุดนี้นะคะ ใครหานะราคาเบามากคุ้มนะคะ 8,900 นะคะ นี่ที่ร้านนะคะมีให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาดูชุดนี้ก่อนกว้าง 8 หน้า 8 หลัง 9 นะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ ใครหานะคะ ชุดนี้จัดให้ราคาเพียง 11,900 บาท ยางปี 21 นะคะ ยาง 26 5 40 หลัง 27 40 นะคะ ยางหุ้มแม็กนะคะนี่ยางหุ้มแม็กแบบนี้เลยนะคะ ใครหาใช้นะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ 11,900 บาทนะคะ ก็มีเวลชุดนี้ค่ะนี่เป็นล้อเทิร์นนะคะ เวลชุดนี้จัดราคาให้ 9,500 บาท 9,500 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงค่ะ ใครหานะคะ จัดนะคะ นี่เลย 9,500 บาทนะคะ มา ใครสนใจนะคะ มาดูได้ที่ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ ตั้งอยู่เลียบคลอง3ลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0951199659 นะคะ ทางร้านรับเทิร์นล้อเหมือนเดิมนะคะ ใครเอาล้อมาเทิร์นนะคะ เอาล้อเดิม ล้อแต่งล้อสภาพไหนก็ได้เอามาเทิร์นนะคะ ราคาก็จะลด